สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วันนี้พบกับKruNokในรายวิชาภาษาไทยนะคะ มาตรฐานตัวชี้วัด ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป สามทับหนึ่ง อ่านออกเสียงคำข้อความเรื่องสั้นๆ และบทร้อยกรองง่ายๆ ได้ถูกต้องคล่องแคล่ว ท หนึ่งจุดหนึ่ง ป สามทับสอง อธิบายความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท สี่จุดหนึ่ง ป สามทับหนึ่ง เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อ่านออกเสียงคำมาตราเกอได้ถูกต้อง สอง บอกความหมายของคำมาตราเกอได้ถูกต้อง สาม เขียนสะกดคำมาตราเกอได้ถูกต้อง มาตราเกอคือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด และมีตัวสะกดตรงตามเสียงเพียงตัวเดียว มาดูมาตราเกอกันนะคะ มาตราตัวสะกดแม่เกอ คำที่ผสมด้วยสระต่างๆ และมีวอแหวนเป็นตัวสะกด เช่น สาว แก้ว มะนาว มะพร้าว ก้าวร้าว ตะหลิว เกี่ยวข้าว เป็นต้นนะคะ เรามารู้จักความหมายของคำกันนะคะ กาว กาวคือของเหนียวที่ทำจากวัสดุต่างๆ เช่น หนังสัตว์ ยางไม้ ชัน แป้งจากพืชที่ติดสิ่งของ หรือเป็นตัวเชื่อมประสานนะคะ ข้าว ข้าวคือชื่อไม้ล้มลุก เมล็ดใช้เป็นอาหารหลักของคนไทยนะคะ โดยมากปลูกกันสองพันธุ์คือข้าวเจ้าและข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคือชื่อพันธุ์ข้าวชนิดหนึ่งนะคะ เนื้อเมล็ดเป็นแป้งสีขาวขุ่น เวลาหุงหรือนึ่งจะเหนียวติดกัน ปลูกมากในภาคอีสานและภาคเหนือ ดาว ดาวคือสิ่งที่เห็นเป็นดวงมีแสงสว่างในท้องฟ้าเวลามืด นอกเหนือจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ยกเว้นในตำราโหราศาสตร์ จะนับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เป็นดาวในพวกดาวนพเคราะห์ ว่าว ว่าวคือเครื่องเล่นอย่างหนึ่ง ทำโดยใช้ไม้ไผ่ผูกเป็นโครงรูปร่างต่างๆ แล้วปิดด้วยกระดาษหรือผ้าบางๆ มีสายเชือกหรือป่านผูกกับสายซุง สำหรับชักให้ลอยขึ้นไปในอากาศ ราว ราวคือเครื่องยึดเหนี่ยวสำหรับเกาะทรงตัว ไม่ให้เสียหลักหรือได้รับอันตราย ร้าว ร้าวคือเป็นการแตกเป็นรอย แต่ยังไม่ขาดออกจากกัน ลาว ลาวคือชื่อประเทศและชนชาติหนึ่งที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพรมแดนติดต่อกับไทย กัมพูชา เวียดนาม พม่า และจีน เมืองหลวงชื่อเวียงจันทน์ สาว สาวใช้แสดงความเป็นเพศหญิง หรือหญิงที่มีอายุพ้นวัยเด็กตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปีขึ้นไป หาว หาวเป็นกิริยาที่อ้าปากกว้าง สูดลมเข้าไปลึกๆ แล้วระบายลมออกมาทางปากเมื่อเวลาง่วงนอนหรือเหนื่อยล้า อ่าว อ่าวคือส่วนของมหาสมุทรทะเล หรือทะเลสาบที่ล้ำเข้าไปในฝั่งหรือในแผ่นดิน มีลักษณะเว้าโค้ง และเปิดกว้าง มะนาว มะนาวคือชื่อไม้พุ่มผลกลม เปลือกบางสีเขียว เมื่อสุกสีเหลือง น้ำคั้นมีรสเปรี้ยว ใช้ปรุงอาหารและทำเครื่องดื่ม มะพร้าว คือชื่อไม้ต้น ต้นสูงชะลูด ไม่แตกกิ่งก้าน ผลกลมหรือรีแกมรูปสามเหลี่ยม ผลออกเป็นช่อขนาดใหญ่เรียกว่าทะลาย น้ำคั้นจากเนื้อมะพร้าวห้าวเรียกว่ากะทิ ใช้ปรุงอาหารและทำน้ำมัน คิ้ว คิ้วคือส่วนโค้งเหนือกระบอกตา ซึ่งมีขนขึ้นช่วยป้องกันของเหลวไหลเข้าตา นิ้ว นิ้วคือปลายสุดของมือหรือเท้า แยกออกเป็นห้าส่วน เรียกชื่อตามลำดับว่า นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย เฉพาะนิ้วเท้านิ้วแรก เรียกว่า นิ้วหัวแม่เท้า นอกนั้นเรียกเหมือนนิ้วมือ หิว หิวคืออาการอยากกิน หรืออยากดื่ม กระหาย หิ้ว หิ้วคือการจับหรือถือส่วนบนแล้วปล่อยให้ส่วนอื่นห้อยลงมา ตะหลิว ตะหลิวคืออุปกรณ์ครัวจำพวกกระจ่าและทัพพี ทำด้วยเหล็ก ไม้ พลาสติก เป็นเครื่องมือใช้ผัดหรือทอดของในกระทะ แก้ว แก้วคือวัสดุเซรามิกชนิดหนึ่ง ได้จากการใช้ทรายขาว โซเดียม และปูนขาว มาหลอมในเตาที่มีอุณหภูมิราว หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียส พอเย็นจะได้สิ่งที่มีลักษณะโปร่งใส แข็ง แต่เปราะแตกง่าย แมว แมวเป็นชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม สี่เท้า ซึ่งเป็นวงศ์เดียวกับเสือ ส่วนใหญ่เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยง เพื่อความเพลิดเพลินและใช้จับหนู แม้ว แม้วเป็นชนชาวเขาพวกหนึ่งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย เรียกตัวเองว่า ม้ง แห้ว แห้วคือชื่อไม้ล้มลุกมีหัว ขึ้นตามที่ชื้นแฉะ หัวกินได้ เกี๊ยว เกี๊ยวคือของกินชนิดหนึ่ง ทำด้วยแป้งสาลีใส่น้ำ นำมานวด ตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมบางเล็ก ห่อหมูสับหรือกุ้งสับ นำไปทอดหรือต้ม หรือนำไปห่อใส่ขนมจีบ เคี้ยว เคี้ยวคือการบดให้แหลกด้วยฟัน เปรี้ยว เปรี้ยวคือมีรสอย่างรสมะนาว หรือมะดัน มีกลิ่นหรือรสอย่างอาหารบูด เหี่ยว เหี่ยวคืออาการไม่สดชื่น โรยลง เฉาลง ไข่เจียว ไข่เจียวคือไข่ที่ตีไข่แดงกับไข่ขาวเข้าด้วยกัน ปรุงรส แล้วทอดให้สุกในน้ำมัน ไฟเขียว ไฟเขียวคือสัญญาณไฟจราจร อันเป็นสีเขียว แสดงว่าให้ยวดยานที่เห็นแล่นไปได้ เคียว เคียวคืออุปกรณ์เกี่ยวข้าวและหญ้า รูปเป็นวงโค้ง มีความคม ทำจากโลหะ มีด้ามจับ เกี่ยวข้าว เกี่ยว เกี่ยวข้าวคือการใช้เคียวเหนี่ยวรั้งต้นข้าวให้ขาดออกจากกัน ให้นักเรียนเติมคำที่หายไป ข้อหนึ่งถามว่า คนไทยรับประทานจุดๆเป็นอาหารหลัก คำตอบก็คือข้าวนะคะ ข้อสอง แม่ครัวใช้จุดๆตักไข่เจียวออกจากกระทะ คำตอบก็คือตะหลิว ข้อสาม ฉันเทน้ำเย็นใส่ลงในจุดๆให้คุณย่าดื่ม คำตอบก็คือแก้ว ข้อสี่ บนยอดดอยมีอากาศจุดๆเย็นมาก คำตอบก็คือ หนาว ข้อห้า พ่อกำลังขูดจุดๆเพื่อมาคั้นน้ำกะทิ คำตอบก็คือ มะพร้าว ข้อหก หากล้างหน้าไม่สะอาดจะทำให้เกิดจุดๆ คำตอบก็คือ สิวนะคะ ข้อเจ็ด น้องจุดๆๆปากกว้างเพราะว่าง่วงนอน คำตอบก็คือ หาว ข้อที่แปด แม่ชอบกินผลไม้รสจุดๆๆคำตอบก็คือ เปรี้ยว ข้อที่เก้า ดอกไม้จุดๆๆเพราะไม่ได้รดน้ำหลายวัน คำตอบก็คือ เหี่ยวนะคะ ข้อที่สิบ ชาวนาใช้จุดๆๆเกี่ยวข้าวในนา คำตอบก็คือ เคียว ค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้จากมาตราเกอว ที่สามารถจะนำไปใช้ในการเรียนได้เป็นอย่างมาก สำหรับวันนี้ครูนกก็ขอสวัสดีค่ะ